นี่พี่น้อง ว้าว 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 โอ้โห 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 ว้าว This is very amazing. <laughs> It's a termite mushroom today. พุ้น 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 อ้าว เก็บเด้อพี่น้องเอ้ย บาดเนี่ย ว้าว พี่น้อง โอ้ แต่ของเฒ่า มาดูกันเลย นี่ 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 โอ้โห มีทั้งบานทั้งหนุ่ม เป็นหยุม เป็นหยุม ข้าแต่ชื่นชม ให้มาญาติผมมันดอกละเทื่อเด้พี่น้องเอ้ย ให้มาญาติผมมันดอกละเทื่อเด้ <laughs> เฮ้ย สุดยอด สุดยอดวันนี้ ฟลุกสุดๆ ฝนตกครับพี่น้อง บ่มีไผมาอันคอยเลาะปานใดครับ มีแต่ผมผู้เดียวเด้มื้อนี้ สวัสดีครับ